สวัสดีครับ กลับมาติดตามสภาวะอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมนายธนัทธนาบูรณ์ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูปัจจัยที่มีผลต่อสภาวะอากาศในวันนี้นะครับ เริ่มที่แผนที่อากาศผิวพื้นนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและลาวนะครับผมประกอบกับมีลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะครับซึ่งลักษณะดังกล่าวจะส่งผลบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราในระยะนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอยู่นะครับ โดยการคาดหมายของฝนในระยะนี้ไว้ที่ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จังหวัดที่เน้นได้แก่จังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนการคาดหมายอุณหภูมินะครับในช่วงบ่ายวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ช่วง สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้อยู่ช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับในระยะนี้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเราอยู่นะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพและกลับมาติดตามสภาวะอากาศกันอีกครั้งในช่วงบ่ายสำหรับเช้านี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน